งานปรับตั้งลิ้นเครื่องยนต์ ขั้นตอนการปฏิบัติงานมีดังนี้ 1. เตรียมเครื่องมือและอุปกรณ์ เตรียมเครื่องมือและอุปกรณ์ในงานปรับตั้งลิ้นเครื่องยนต์มีดังนี้ ประแจบล็อกปรับตั้งของลิ้นจำนวน1ด้าม ไขควงปากแบนจำนวน1อัน คีมข้างตัดจำนวน1อัน ฟิลเลอร์เกจจำนวน1อัน ประแจบล็อกตัวทีขนาด10มิลลิเมตรจำนวน1อัน ประแจบล็อกด้ามขันแข็งจำนวน1อัน ประแจบล็อกด้ามต่อสั้นจำนวน1อัน ประแจลูกบล็อกขนาด24มิลลิเมตรจำนวน1อัน ถุงมือจำนวน1คู่ ผ้าเช็ดทำความสะอาดจำนวน1ผืน เครื่องยนต์ดีเซล4สูบ4จังหวะ ยี่ห้ออีซูซุ รุ่น 4JK1TC และ 4JJ1TC จำนวน1เครื่อง 2. ถอดท่อน้ำมันไหลกลับของหัวฉีด มีลำดับขั้นตอนการปฏิบัติงานดังนี้ 1. นำคีมบีบเข็มขัดรัดท่อน้ำมันไหลกลับของหัวฉีด 2. ดึงท่อน้ำมันไหลกลับของหัวฉีด 3. ถอดฝาครอบลิ้น มีลำดับขั้นตอนการปฏิบัติงานดังนี้ 1. นำประแจบล็อกตัวทีขนาด10มิลลิเมตร ถอดสกรูฝาครอบลิ้น และลักษณะการถอด ควรถอดฝาครอบลิ้นแนวทแยง คลายน็อตทุกตัวด้วยแรงสม่ำเสมอ 4. หมุนมู่เล่เพลาข้อเหวี่ยง มีลำดับขั้นตอนการปฏิบัติงานดังนี้ 1. นำประแจบล็อกด้ามขันแข็ง ร่วมกับประแจบล็อกด้ามต่อสั้น และประแจลูกบล็อกขนาด 24 มิลลิเมตร ประกอบเข้าด้วยกัน 2. หมุนมู่เล่เพลาข้อเหวี่ยง สูบ 1 อยู่ในตำแหน่งอัดสูง TDC โดยสังเกต mark มู่เล่ตรงกับ mark เครื่องยนต์ และ mark ที่เฟืองขับที่เพลาลูกเบี้ยวตรงกัน 3. ตรวจสอบการขยับของกระเดื่องกดลิ้น สูบที่ 1 ทั้งลิ้นไอดี และลิ้นไอเสีย ขยับได้ทั้งหมด 5. คลายสกรูปรับตั้งของกระเดื่องกดลิ้น มีลำดับขั้นตอนการปฏิบัติงานดังนี้ 1. นำประแจบล็อกปรับตั้งของลิ้น คลายสกรูล็อกกระเดื่องกดลิ้นที่ต้องการปรับตั้ง ลิ้นไอดีและลิ้นไอเสียขยับได้ 6. สอด feeler gauge ในการปรับตั้งลิ้น มีลำดับขั้นตอนการปฏิบัติงานดังนี้ 1. นำ feeler gauge ขนาด 0.15 มิลลิเมตร สอดวัดระหว่างลูกกลิ้งของกระเดื่องกดลิ้น และเพลาลูกเบี้ยว แล้วใช้ไขควงปากแบนหมุนสกรูปรับตั้งของกระเดื่องกดลิ้น เมื่อทำการขยับ feeler gauge แล้ว รู้สึกตึงมือ ให้ขันน็อตล็อกสกรูปรับตั้งของกระเดื่องกดลิ้นให้แน่นทุกลิ้นด้วยเครื่องมือพิเศษ เฉพาะลิ้นไอดีและลิ้นไอเสียขยับได้ 2. นำประแจบล็อกด้ามขันแข็ง ร่วมกับประแจบล็อกด้ามต่อสั้น และประแจลูกบล็อกขนาด 24 มิลลิเมตร ประกอบเข้าด้วยกัน 3. หมุนมู่เล่เพลาข้อเหวี่ยงอีกหนึ่งรอบ ให้สูบ 4 อยู่ในตำแหน่งอัดสุด PDC โดยสังเกต mark มู่เล่ตรงกับ mark เครื่องยนต์ และ mark ที่เฟืองขับที่เพลาลูกเบี้ยวตรงกัน และตรวจสอบการขยับของกระเดื่องกดลิ้น สูบที่ 4 ทั้งลิ้นไอดีและลิ้นไอเสีย ขยับได้ทั้งหมด 4. นำ feeler gauge ขนาด 0.15 มิลลิเมตร สอดวัดระหว่างลูกกลิ้งของกระเดื่องกดลิ้น และเพลาลูกเบี้ยว แล้วใช้ไขควงปากแบนหมุนสกรูปรับตั้งของกระเดื่องกดลิ้น เมื่อทำการขยับ feeler gauge แล้ว รู้สึกตึงมือ ให้ขันน็อตล็อกสกรูปรับตั้งของกระเดื่องกดลิ้นให้แน่นทุกลิ้น ด้วยเครื่องมือพิเศษ เฉพาะลิ้นไอดีและลิ้นไอเสียขยับได้ 5. เมื่อปรับตั้งระยะห่างของลิ้นครบ2รอบ ให้ทำการตรวจระยะห่างของลิ้นอีกครั้งหนึ่ง 7. ติดตั้งฝาครอบลิ้น มีลำดับขั้นตอนการปฏิบัติงานดังนี้ 1. ก่อนการติดตั้ง ให้ทำความสะอาดประเก็นฝาครอบลิ้นให้เรียบร้อย 2. ใส่ฝาครอบลิ้นในตำแหน่งที่ติดตั้งฝาสูบ 3. ใส่สกรูน็อตขนาด 10 มิลลิเมตร บนฝาครอบลิ้น 4. นำประแจบล็อกตัวทีขนาด 10 มิลลิเมตร ขันสกรูฝาครอบลิ้น ลักษณะการประกอบควรขันน็อตฝาครอบลิ้นแนวทแยง และขันน็อตทุกตัวด้วยแรงสม่ำเสมอ 8. ติดตั้งท่อน้ำมันไหลกลับของหัวฉีด มีลำดับขั้นตอนการปฏิบัติงานดังนี้ 1. ประกอบท่อน้ำมันไหลกลับของหัวฉีด 2. นำคีมบีบเข็มขัดรัดท่อน้ำมันไหลกลับของหัวฉีด 3. ตรวจสอบสภาพความเรียบร้อยอีกครั้ง 9. ทำความสะอาด มีลำดับขั้นตอนการปฏิบัติงานดังนี้ 1. หลังจากปฏิบัติงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการตรวจสอบความเรียบร้อย 2. นำผ้าเช็ดทำความสะอาดเครื่องยนต์ และเครื่องมือที่ใช้ในการปฏิบัติงาน ในการปรับตั้งระยะห่างของลิ้น 10. เก็บเครื่องมือ มีลำดับขั้นตอนการปฏิบัติงานดังนี้ 1. นำเครื่องมือและอุปกรณ์ส่งคืนสโตร์ โดยตรวจสอบครบตามรายการใบเบิกเครื่องมือและอุปกรณ์ ให้อยู่ในสภาพสะอาดเรียบร้อย พร้อมเซ็นชื่อส่งคืนทุกครั้ง และแจ้งครูผู้สอนให้ทราบ กรณีเกิดการชำรุดสูญหาย แยกประเภทของเครื่องมือและอุปกรณ์ให้เป็นหมวดหมู่ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย และสะดวกต่อการหยิบใช้งานในครั้งต่อไป